อ่ะเดี๋ยวน้ากุ้งเอาแปรงให้นะคะ นี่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 แปรง เอาแปรงไหนเอาแปรงใหญ่เลยเหรอ แปรงใหญ่เลยเหรออู้ เอา
ขาย100 กี่บาท
อันนี้ด้วยเหรอ อันนี้เอาไหนอีกเอานี้ไหม อันนี้ด้วยอ่ะถือ
ยายก็ไม่มีตังค์
อ่ะ อันนี้ไหม อันนี้ด้วยเหรอคะอ่ะวางไว้ตรงนี้เร็ว วาง อ่ะเก่งมาก วันนี้น้องครีมจะใช้ทั้งหมดเท่านี้นะคะ เยอะมากเลย หน้านักกุ้งจะสะบึมไปด้วยสี เริ่มกันเลยดีกว่า
แล้วพรุ่งนี้ไปเรียนหรือเปล่าล่ะ
สีไหนสีลาย
เรียนฮะ
สีนี้เหรอ นะคะทีนี้โอ้โหสีสดใส สยอง อ่ะมา อันไหนมาเลย ทาตรงไหนเนี่ย อันนี้สีอะไรคะ อันนี้สีอะไร
สีตูดหนู
ฮะ
เหรอ
ไม่จ้าชีชู
<laughs> แล้วเป็นสีอะไรอ่ะไม่ใช่สีจุดแล้วสีอะไร
สีฟ้า
อ๋อสีฟ้าเก่งมากเลย
สีขี้เลย สีขี้ป่ะ
ตักก่อนตักตักก่อนตัก
มันเยอะ
มันเยอะใช่ ไม่ทาตรงตาบ้างเหรอ
เลยไหม
แวบๆเลยโหไม่ทาตรงตา ตรงตานะกุ้งอ่ะ โอ้ย ว้ายทิ้งเข้าตาเลย
<laughs>
ไปไหนดิ
อ่ะ
ฮะ ไม่ไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันเยอะมันไม่ไหว
ไม่ไหวเหรออ๋อ อ๋ออีกข้างหนึ่งข้างหนึ่งโอ้โห สวย สวยจังเลย
ไป มีตังค์อ่ะ
อันนี้
ไม่พอ
อันนี้อ่ะ
นี่
เดี๋ยวเรามาทาปากกันเนาะเดี๋ยวค่อยทาเนาะ หรือทาเลยไหม อ่ะทาให้นักกุ้งหน่อยเลย
จะซื้อไปกินเนี่ย
ให้นักกุ้งหน่อยเลย
จ้า
ให้ตะกุ้งทำปั๊บปั๊บดูสิ
สวยอยู่สวยจังเลยอ่ะอันนี้เอามานี่เอามานี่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  มานี่มานี่ปิดแล้วปิดแล้วมานี่ ถ้าจะใช้ก็หยิบเนาะ อยู่นี่อ่ะมาต่อ นี่สีแดง นี่มีนี่อีก นี่เอง อุปกรณ์เด็กเล่นครีมอ่ะมาต่อ
เฮ้ยสีอะไร
สีแดง สีแดงค่ะ
สีแรกอะไร
สีแดง โอ้โห ไม่เห็นทาข้างนี้เลยอ่ะ
ฮะ
ทาข้างนี้ ฮะ
เฮ้ย
ไอ้จ้ะ
ฮะ
ครีมไม่ทามั่งเหรอคะ เดี๋ยวน้องกุ้งทา น้องกุ้งให้ทา ครีมไม่ทามั่งคะนี่อันนี้อันนี้อันนี้ นี่อันนี้นะคะ อันนี้ค่ะทานี้ค่ะ ค่ะแล้วก็อันนี้
แล้วก็
อันนี้อีกสีหนึ่งวิบวับมากเลย นี่สีไล่หน้า โอ้โห สีน้ำตาลด้วย นักกุ้งมีหนวดอะ นักกุ้งมีหนวดอะ <laughs> สีติดเลย สีติดเลย
ไม่ติดแล้ว
ไม่ติดแล้วเหรอ
คิมมี่ ดูยายเนี่ย
ฮะ
มากเลย
ใช่
ยายมีมงกุฎแล้วมงกุฎ ยาย8มงกุฎ
ครีมทำอะไรอยู่เนี่ยทำอะไรอยู่คะ
แต่งหน้าค่ะ
ครีมทำอะไรอยู่คะ
แต่งหน้า
แต่งหน้าให้ใคร
แต่งหน้าให้น้ากู
โอ้โหนักกุ้งจะสวยไหมเนี่ยสวยไหม สวยไหม สวยหรือขำโอ้สวย เครียดเลย สวยมากเลย บาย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 ก่อนบายบายก่อน บายบายจุ๊บจุ๊บ